เล่ายามดึก ตอนผีกองกอย ณ ชายขอบผืนป่าดงพญาเย็นแสงตะวันยามเช้าสาดส่องลงมากระทบใบหน้าของชายฉกรรจ์สามคน นามว่าโชค ไสวและก้องทั้งสามเพื่อนซี้เป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้กับป่าแห่งนี้ พวกเขามีความชื่นชอบในการล่าสัตว์เป็นชีวิตจิตใจแม้ว่าจะเป็นเพียงพรานล่าสัตว์สมัครเล่น แต่ความมุ่งมั่นและความกล้าหาญของพวกเขานั้นเกินร้อย วันนี้แหละ พวกเราจะต้องได้เนื้อกลับไปกินให้หนำใจ โชคเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้นดวงตาเป็นประกายเมื่อนึกถึงภาพเนื้ออย่างหอมกรุ่น ใช่แล้วโชควันนี้เราต้องไม่กลับบ้านมือเปล่า ไสวเสริมดวงหน้าคมเข้มฉายแววมุ่งมั่น ก้องพยักหน้าเห็นด้วย เตรียมปืนแก๊ปให้พร้อมกระสุนเต็มแม็กเราจะล่าให้ป่าสะเทือน เมื่อทุกอย่างพร้อมทั้งสามก็ออกเดินทางเข้าสู่ป่าดงพญาเย็นป่าที่เต็มไปด้วยความลึกลับและอันตราย แต่ก็เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของชาวบ้านแถบนี้ พวกเขาเดินลัดเลาะไปตามเส้นทางที่คุ้นเคยสองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่แสงแดดส่องลอดลงมาเป็นลำสร้างบรรยากาศที่น่าเกรงขาม เมื่อเดินลึกเข้าไปในป่าพวกเขาก็พบกับทำเลที่เหมาะสำหรับการล่าสัตว์ เป็นลานกว้างที่มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นอยู่หลายต้น บริเวณนั้นมีร่องรอยของสัตว์ป่าอยู่มากมายทั้งรอยเท้าและมูลสัตว์ ตรงนี้แหละ เหมาะที่สุดแล้ว โชคพูดพลางกวาดสายตามองไปรอบๆ ใช่ตรงนี้มีร่องรอยของสัตว์เยอะแยะเลยไสวเห็นด้วย ก้องสังเกตเห็นห้างล่าสัตว์เก่าๆที่ถูกสร้างไว้บนต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ดูนั่นสิมีห้างล่าสัตว์เก่าอยู่ด้วยเราขึ้นไปบนนั้นกันดีกว่าจะได้มองเห็นได้ทั่ว ทั้งสามเห็นพ้องต้องกันพวกเขาช่วยกันปีนขึ้นไปบนห้างล่าสัตว์ห้างนั้นสร้างจากไม้และผูกติดกับต้นไม้ด้วยเถาวัลย์ แม้จะดูเก่าแก่แต่ก็ยังแข็งแรงพอที่จะรองรับน้ำหนักของพวกเขาทั้งสามคนได้เมื่อขึ้นไปถึง พวกเขาก็พบว่าบนห้างล่าสัตว์มีทัศนียภาพที่กว้างขวางสามารถมองเห็นไปได้ไกลสุดลูกหูลูกตา หลังจากพักเหนื่อยพวกเขาก็เริ่มทำการลาดตระเวนสอดส่ายสายตามองหาเหยื่อ แต่ป่ากลับเงียบสงัดไม่มีแม้แต่เสียงนกร้องเวลาผ่านไปนานพอสมควรจนเริ่มรู้สึกเบื่อหน่าย ทำไมวันนี้ป่ามันเงียบอย่างนี้ล่ะโชคบ่น นั่นสิ ปกติเราต้องเจอกระต่ายหรือเก้งบ้างแล้ว ไสวเสริม รอกันหน่อยหน้าบางทีสัตว์มันอาจจะหลบอยู่ก็ได้ ก้องให้กำลังใจ ในขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่นั้น ก้องก็สังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งมีเงาดำๆกระโดดไปมา เฮ้ยพวกแกดูนั่นสิก้องกระซิบ โชคและไสวรีบมองตามที่ก้องชี้พวกเขาเห็นเงาดำๆกระโดดไปมาใต้ต้นไม้ใหญ่ นั่นมันตัวอะไรนะโชคถามด้วยความสงสัย เมื่อเงาดำๆเคลื่อนที่เข้ามาใกล้พวกเขาก็ต้องเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึงสิ่งที่พวกเขาเห็นนั้นไม่ใช่สัตว์ป่าธรรมดาแต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่พวกเขาเคยได้ยินแต่ในนิทานพื้นบ้าน นั่นมันผีกองกอย ไสวอุทานด้วยเสียงสั่นเครือ ผีกองกอยเป็นผีพื้นบ้านของไทย มีลักษณะเด่นคือมีขาข้างเดียวมันกระโดดไปมาด้วยความเร็ว และมักจะหลอกหลอนผู้คนที่เข้าไปในป่าลึก เมื่อผีกองกอยเงยหน้าขึ้นมาสบตากับพวกเขาทั้งสามคนมันก็ส่งเสียงร้องที่น่าขนลุกออกมา เสียงร้องนั้นดังเสียดแก้วหูทำให้พวกเขาทั้งสามคนขนลุกซู่ ยิงเลยพวกเราอย่าให้มันเข้ามาใกล้ก้องตะโกน ทั้งสามคนยกปืนแก๊ปขึ้นประทับบ่าแล้วลั่นไก ปัง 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 เสียงปืนดังสนั่นก้องป่ากระสุนพุ่งเข้าใส่ผีกองกอย แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ผีกองกอยคำรามด้วยความโกรธมันพุ่งเข้าใส่ต้นไม้ใหญ่ที่พวกเขาอยู่แล้วเริ่มโยกต้นไม้ไปมาด้วยพละกำลังมหาศาล แย่แล้ว มันจะโค่นต้นไม้โชคตะโกนด้วยความตกใจ ต้นไม้เริ่มสั่นคลอนอย่างรุนแรง พวกเขารู้ว่าหากต้นไม้ล้มพวกเขาจะต้องตกลงไปกระแทกพื้นและอาจถึงแก่ชีวิต หนีเร็วพวกเราก้องตะโกน ทั้งสามคนตัดสินใจที่จะหนีเอาตัวรอด พวกเขากระโดดลงจากห้างล่าสัตว์แล้ววิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง โดยไม่สนใจว่าใครจะเป็นอย่างไร โชควิ่งหนีเข้าไปในป่าลึก โดยมีเสียงร้องของผีกองกอยไล่หลังเขาไม่รู้ว่ากำลังวิ่งไปไหนรู้ แต่ว่าต้องหนีให้พ้นจากผีกองกอยให้ได้ ไสววิ่งหนีไปตามลำธารเขาหวังว่าน้ำจะช่วยลบล้างร่องรอยของเขาทำให้ผีกองกอยตามตัวไม่เจอ ส่วนก้องวิ่งหนีไปทางทิศตรงกันข้ามกับเพื่อนเขาคิดว่าการแยกกันหนีจะทำให้ผีกองกอยสับสนและตามตัวได้ยากขึ้น ในขณะที่พวกเขากำลังวิ่งหนีเอาตัวรอดอยู่นั้น พวกเขาก็ได้ยินเสียงร้องของผีกองกอยดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พวกเขารู้ว่าผีกองกอยกำลังไล่ตามพวกเขามาอย่างไม่ลดละ เสียงร้องของผีกองกอยยังคงดังก้องอยู่ในป่าดงพญาเย็นเป็นเสียงที่น่าสะพรึงกลัว และไม่มีใครอยากได้ยินมันเป็นเสียงที่เตือนให้รู้ว่ายังมีสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวแฝงตัวอยู่ในป่าแห่งนี้ และพร้อมที่จะทำร้ายผู้ที่เข้ามาบุกรุก โชคไสวและก้องต่างวิ่งหนีเอาชีวิตรอดพวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขาจะหนีพ้นจากผีกองกอยได้หรือไม่ และพวกเขาจะได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยหรือไม่ทุกอย่างยังคงเป็นปริศนาที่รอคอยการไข เสียงฝีเท้าที่วิ่งกระหืดกระหอบเสียงหายใจถี่รัวเสียงกิ่งไม้หักดังป๊อแปะ สลับกับเสียงกรีดร้องโหยหวนของผีของกลายเป็นท่วงทำนองแห่งความหวาดกลัวที่ก้องกังวานไปทั่วผืนป่า เสียงหอบหายใจถี่กระชั้นดังแข่งกับเสียงฝีเท้าที่กระทบพื้นดินโชคไม่เหลียวหลังเขารู้ดีว่าผีกองกอยกำลังไล่ตามมาติดๆความกลัวกัดกินหัวใจจนแทบจะระเบิดออกมาเขาไม่เคยวิ่งเร็วขนาดนี้มาก่อนในชีวิตแต่ดูเหมือนว่าความเร็วของเขายังคงไม่เพียงพอ กิ่งไม้เกี่ยวรั้งเสื้อผ้าต้นหญ้าบาดผิวหนัง แต่โชคไม่สนใจเขาวิ่งวิ่งและวิ่ง อย่างไม่คิดชีวิตเขาภาวนาใจ ขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นขอให้เขาหลุดพ้นจากเงื้อมือของผีร้ายตนนี้ แต่แล้วเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจโชคสะดุดรากไม้ ล้มลงอย่างแรงร่างกายกระแทกพื้นดินอย่างจัง ความเจ็บปวดแล่นริ้วไปทั่วร่างเขาพยายามจะลุกขึ้นแต่ขาของเขาเหมือนจะไม่ฟังคำสั่งมันชาไปหมด ผีกองกอยได้ที มันกระโดดเข้ามาประชิดตัวโชคอย่างรวดเร็วดวงตาสีแดงก่ำของมันจ้องมองมาที่เขาด้วยความกระหาย โชคพยายามที่จะขยับหนีแต่ร่างกายของเขาไม่ตอบสนองเขารู้สึกเหมือนร่างกายถูกตรึงไว้กับพื้นดิน ผีกองกอยคำรามออกมาด้วยเสียงที่น่าขนลุก มันก้มลงแล้วใช้ฟันแหลมคมกัดกินเครื่องในของโชคอย่างโหดเหี้ยม ความเจ็บปวดแสนสาหัสถามเข้ามาโชคกรีดร้องด้วยความทรมานแต่เสียงของเขาก็ถูกกลืนหายไปในความเงียบของป่า ลมหายใจของโชคค่อยๆแผ่วเบาลงเรื่อยๆความมืดมิด เริ่มเข้ามาปกคลุมสติสัมปชัญญะของเขาภาพสุดท้ายที่เขาเห็นคือรอยยิ้มที่น่าสยดสยองของผีกองกอย ในอีกฟากหนึ่งของป่าก้องและสวายกำลังวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตพวกเขาแยกจากกันตอนที่ผีกองกอยเริ่มโยกต้นไม้แต่โชคดีที่พวกเขามาเจอกันอีกครั้ง โชคจะเป็นยังไงบ้างก้องถามด้วยความเป็นห่วง ไม่รู้สิหวังว่าเขาจะปลอดภัยสวายตอบ ทั้งสองคนเดินหลงทางอยู่ในป่าพวกเขาพยายามหาทางออกแต่ยิ่งเดินก็ยิ่งหลงลึกเข้าไปเรื่อยๆแสงตะวันเริ่มลับขอบฟ้าความมืดมิดเริ่มปกคลุมผืนป่า เราจะทำยังไงกันดีก้องสวัยถามด้วยความสิ้นหวัง ก้องเงียบไปครู่หนึ่งเขาพยายามคิดหาทางออกแต่ในสถานการณ์เช่นนี้มันยากที่จะคิดอะไรออก เราต้องขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาขอให้ท่านเปิดทางให้เราออกจากป่าแห่งนี้ ก้องพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ทั้งสองคนนั่งลงกับพื้นดินพวกเขาพนมมือขึ้นแล้วเริ่มกล่าวคำขอขมา ข้าแต่เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย หากพวกข้าได้กระทำสิ่งใดล่วงเกินไปทั้งที่ตั้งใจ และไม่ตั้งใจขอท่านโปรดอภัยให้แก่พวกข้าด้วยเถิด บัดนี้พวกข้าหลงทางอยู่ในป่าแห่งนี้ขอท่านโปรดเมตตาเปิดทางให้พวกข้าออกจากป่าแห่งนี้ด้วยเถิด หลังจากกล่าวคำขอขมาเสร็จทั้งสองคนก็ลุกขึ้นแล้วเริ่มเดินต่อไป พวกเขาเดินไปตามทิศทางที่พวกเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นทางออก แต่แล้วในขณะที่พวกเขากำลังเดินอยู่นั้นสวัยก็หยุดชะงัก ก้องนั่นมันอะไรน่าสวัยชี้มือไปยังพุ่มไม้ทึบแห่งหนึ่ง ก้องมองตามที่สวัยชี้เขาสังเกตเห็นเงาดำๆเคลื่อนไหวอยู่ภายในพุ่มไม้ ไม่ดีแล้วสวัยหนีเร็วก้องตะโกน แต่สายไปเสียแล้วผีกองกอยพุ่งออกมาจากพุ่มไม้ด้วยความเร็วสูงมันเข้าจู่โจมสวัยอย่างไม่ทันตั้งตัว ไสวพยายามที่จะต่อสู้แต่เขาสู้แรงของผีกองกอยไม่ได้ผีกองกอยจับตัวไสวไว้แน่นแล้วกัดกินคอของเขาอย่างโหดเหี้ยม ก้องยืนมองภาพเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยความตกตะลึงเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยเขาทำได้เพียงแค่ยืนมองเพื่อนของเขาถูกฆ่าอย่างทารุณ ไสวสิ้นใจตายในอ้อมกอดของผีกองกอยเลือดสีแดงสดไหลนองพื้นดิน ผีกองกอยปล่อยร่างของไสวลงกับพื้นแล้วหันมาจ้องมองก้องด้วยสายตาที่ดุร้าย ก้องรู้ว่าเขาจะต้องเป็นรายต่อไปเขาตัดสินใจที่จะวิ่งหนีอีกครั้งเขาหันหลังแล้ววิ่งอย่างไม่คิดชีวิต ผีกองกอยคำรามออกมาแล้วกระโดดตามก้องไป ก้องวิ่งวิ่งและวิ่งเขาไม่รู้ว่าเขากำลังวิ่งไปไหนรู้แต่ว่าต้องหนีให้พ้นจากผีกองกอยให้ได้ เขาไม่ต้องการที่จะตายเขาต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ เสียงร้องของผีกองกอยยังคงไล่ตามเขามาติดๆก้องรู้ว่ามันใกล้เข้ามาเรื่อยๆเขาต้องทำอะไรสักอย่าง แต่เขาจะทำอะไรได้เขาเป็นเพียงมนุษย์ตัวเล็กๆที่กำลังหนีเอาชีวิตรอดจากผีร้ายในป่าลึก ความมืดมิดเริ่มปกคลุมผืนป่าอย่างสมบูรณ์แสงจันทร์ส่องลอดลงมาเพียงเล็กน้อย ทำให้บรรยากาศดูน่าขนลุกมากยิ่งขึ้นก้องวิ่งต่อไปในความมืดโดยมีเสียงร้องของผีกองกอยไล่หลัง ภายใต้เงาไม้ใหญ่ที่ทอดตัวยาวก้องหอบหายใจทีระรัวความเหนื่อยล้าและหวาดกลัวกัดกินหัวใจจนแทบจะหมดแรง เสียงกรีดร้องของผีกองกอยยังคงดังก้องอยู่ในโสตประสาทราวกับมันจะตามหลอกหลอนเขาไปตลอดกาล ก้องกวาดสายตามองไปรอบๆบริเวณนั้นเต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ที่ขึ้นเบียดเสียดกัน แสงจันทร์ส่องลอดลงมาเพียงรำไรทำให้บรรยากาศดูวังเวงและน่าขนลุก สายตาของก้องเหลือบไปเห็นต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งมันสูงตระหง่านเสียดฟ้า ลำต้นใหญ่โตจนต้องใช้คนหลายคนโอรอบบนลำต้นมีโพรงขนาดใหญ่อยู่ก้องคิดว่ามันน่าจะเป็นที่หลบซ่อนที่ดี ต้องลองดูสักตั้งก้องพึมพำกับตัวเอง เขารวบรวมเรี่ยวแรงที่เหลืออยู่ปีนป่ายขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่กิ่งไม้แต่ละกิ่งลื่นและเปราะ ทำให้การปีนป่ายเป็นไปด้วยความยากลำบากแต่ก้องไม่ยอมแพ้เขาปีนขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงโพรง โพรงนั้นกว้างขวางพอที่จะให้ก้องเข้าไปหลบซ่อนได้เขาคลานเข้าไปในโพรง แล้วขดตัวอยู่ด้านในโพรงนั้นอับชื้นและมีกลิ่นเหม็นอับแต่ก้องไม่สนใจเขาขอแค่มีที่หลบซ่อนจากผีกองกอยก็พอ ก้องนั่งรออยู่ในโพรงอย่างเงียบๆเขาไม่กล้าขยับตัวเพราะกลัวว่าผีกองกอยจะได้ยินเสียง เขาฟังเสียงรอบข้างอย่างตั้งใจแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรนอกจากเสียงลมพัดและเสียงสัตว์ป่า เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าความเหนื่อยล้า เริ่มเข้าครอบงำก้องค่อยๆเคลิ้มหลับไป ในความฝันก้องเห็นภาพของโชคและไสวพวกเขายืนอยู่ตรงหน้าเขาด้วยรอยยิ้มโชคบอกกับเขาว่า ไม่ต้องกลัวนะก้อง พวกเราจะอยู่กับนายตลอดไป ไสวพยักหน้าเห็นด้วยใช่แล้วก้อง พวกเราจะคอยปกป้องนายเอง ก้องยิ้มทั้งน้ำตาเขารู้สึกอบอุ่นใจที่ได้เห็นเพื่อนของเขา แต่แล้วภาพเหล่านั้นก็ค่อยๆเลือนหายไป ก้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาเขามองไปรอบๆโพรงแสงตะวันเริ่มสาดส่องเข้ามาเขาพบว่าตัวเองยังคงอยู่ในโพรงบนต้นไม้ใหญ่ ฝันไปเหรอเนี่ยก้องพึมพำ เขาลุกขึ้นยืนแล้วมองลงไปข้างล่างไม่เห็นร่องรอยของผีกองกอย เขาสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วตัดสินใจที่จะลงจากต้นไม้ การลงจากต้นไม้เป็นไปด้วยความยากลำบากเช่นเดียวกับการปีนขึ้นไป แต่ในที่สุดก้องก็ลงมาถึงพื้นได้อย่างปลอดภัย เขามองไปรอบๆบริเวณนั้นยังคงเงียบสงัดเหมือนเดิมก้องตัดสินใจที่จะหาทางกลับบ้านเขาเดินไปตามทิศทางที่เขาเชื่อว่าน่าจะเป็นทางออก เขาเดินไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ว่ากำลังจะไปที่ไหนเขาเหนื่อยล้าและหิวโหย แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้เขาต้องกลับบ้านให้ได้ ในที่สุดก้องก็มาถึงชายป่าเขาเห็นหมู่บ้านของเขาอยู่ไม่ไกลเขาดีใจมากจนแทบจะร้องไห้ออกมา เขาวิ่งออกจากป่าแล้วตรงไปยังหมู่บ้านเมื่อชาวบ้านเห็นก้องพวกเขาก็ตกใจมาก เพราะคิดว่าเขาเสียชีวิตไปแล้ว ก้อง นายยังมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ย ชาวบ้านคนหนึ่งอุทาน ผมรอดมาได้ครับ ก้องตอบด้วยเสียงสั่นเครือ ชาวบ้านพาตัวก้องไปพักผ่อนที่บ้าน พวกเขาดูแลเขาเป็นอย่างดี ก้องเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในป่าให้ชาวบ้านฟังชาวบ้านต่างก็ตกใจ และเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น